สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเคส iPad น่ารักน่ารักกันค่ะ อันนี้จะเป็นเคสของยี่ห้อ tomtoc นะคะ เป็นรุ่น Tri-Case ค่ะ เคสอันนี้จะเป็นขนาดของ iPad Air สี่ แล้วก็ iPad Air ห้า นะคะ ปอยเอามาใช้กับ iPad Air ห้า สีม่วงของปอยอันนี้ค่ะ จุดเด่นของเคสอันนี้ก็คือสามารถตั้งในแนวตั้งได้ด้วยนะคะ ตั้งได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนแล้วก็แบบแบนๆเลยค่ะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ สีหวานสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้สั่งมาจากร้าน สี่สองห้า degree นะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาเปิดกล่องดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวเคสสีสวยมากเลยนะคะ เป็นสีม่วงพาสเทลตัดกับสีม่วงที่เข้มกว่านิดนึงค่ะ ทำให้ดูไม่เรียบเกินไปนะคะ ค่ะ ด้านหน้าเคสจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัววัสดุคุณภาพดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในจะเป็นสีเทาดำนะคะ เป็นสีเทาเข้มค่ะ ตัวเคสสามารถกางออกได้แบบนี้นะคะ สำหรับตัวเคสสามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ ไม่แข็งทำร้าย iPad นะคะ แล้วก็ด้านข้างจะมีรางสำหรับใส่ปากกาด้วยค่ะ ทีนี้ปอยจะลองใส่กับ iPad Air ห้า ของปอยให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถใส่ได้ไม่ยากนะคะ ตัว cover อันนี้จะเป็น Auto Wake ค่ะ ปิดไป iPad ก็จะดับนะคะ เปิดขึ้นมา iPad ก็จะติดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ที่ด้านข้างอันนี้มีช่องสำหรับให้เปิดปิดง่ายด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงด้านข้างอันนี้มีรางสำหรับใส่ Apple Pencil นะคะ อันนี้จะเป็น Apple Pencil สอง ค่ะ ก็สามารถใส่ได้พอดีนะคะ ขึ้นว่าชาร์จค่ะ นอกจาก Apple Pencil สอง แล้วก็ยังสามารถใส่พวกปากกา stylus ได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น goojodoq สิบสาม ค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ ใส่แล้วก็ชาร์จปกติค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น goojodoq สิบเอ็ด Plus นะคะ อันนี้ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ต่อมามาดูที่การพับตั้งกันบ้างค่ะ ปอยจะเริ่มจากการพับตั้งแบบแนวตั้งนะคะ ให้เปิดเคสออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาที่ด้านหลังมาติดกันแบบนี้นะคะ ในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพับส่วนนี้ลงนะคะ แค่นี้ก็สามารถวางตั้งได้แล้วค่ะ ตั้งได้มั่นคงดีเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นการตั้งแนวนอนค่ะ สำหรับการตั้งแนวนอนนะคะ ก็ให้เปิดเคสออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ตั้งได้เลยค่ะ สามารถเลือกองศาที่ต้องการได้นะคะ นี่ค่ะ ขยับตามที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นการตั้งแบบแบนๆนะคะ ให้พับเคสมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็หักส่วนนี้มาชิดกับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็วางตั้งแบบแบนๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนตั้งอยู่ จะตั้งในลักษณะนี้ค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ ตั้งได้หลายแบบมากๆค่ะ ต่อมามาดูที่ปุ่มต่างๆนะคะ ด้านข้างจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ลองกดดู ก็สามารถกดได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ที่ด้านบนมีปุ่มเปิดปิดค่ะ เป็นช่องสำหรับ Touch ไอ ดี นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเคสที่ใช้งานได้ดีเลยนะคะ สุดท้ายเดี๋ยวปอยจะลองใส่กระเป๋า iPad ดูค่ะ นี่ค่ะ ปอยจะลองใส่กับกระเป๋าอันนี้นะคะ เป็นกระเป๋า iPad ขนาด สิบเอ็ด นิ้วค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็รูดซิปปิดได้สบายๆค่ะ นี่ค่ะ ดูน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเคสที่น่ารักแล้วก็สีสวยมากอีกอันนึงเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ